พาไปดูเรื่องของที่จังหวัดยะลากันบ้างครับคุณผู้ชมเนี่ยก็บอกว่ามีการแข่งขันนะครับประชันเสียงตั๊กแตนเป็นยังไงไปดูกันครับ บรรยากาศการแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านยอดนิยมของชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เต็มไปด้วยความคึกคักนะเดี๋ยวทีมงานไม่รู้ปล่อยเสียงให้หรือเปล่าคุณวรวรรณเสียงตั๊กแตนนะ
อยากฟังเหมือนกันค่ะไม่รู้เสียงเป็นยังไง
เออเมื่อกี้เนี่ยอยากดูเหมือนกันนะครับโดยพี่น้องประชาชนนะครับทั้งในและก็นอกพื้นที่นะครับต้องบอกว่าได้นำตั๊กแตนเนี่ยมาเข้าร่วมแล้วก็รวมถึงเข้าชมการแข่งขันเนี่ยเป็นจำนวนมากเนี่ยเห็นไหมลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยก็นำตั๊กแตนเข้ามาร่วมการแข่งขันที่สนามบ้านเนียงหน้าอนามัยบ้านเปาะเซ้งตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่ออะไรครับคุณผู้ชมก็เพื่อที่จะฟื้นฟูและก็อนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณและก็เป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนรวมไปถึงการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยงานนี้เนี่ยไม่ธรรมดาครับมีการจำหน่ายบัตรนะครับนำตั๊กแตนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงสองทุ่ม ของวันที่สิบห้าก็คือของเมื่อวานนี้แล้วก็เริ่มการแข่งขันในช่วงของสามทุ่มครึ่งเนี่ยไงตั๊กแตนเนี่ยเขาต้องใช้ความมืดใช่ไหมเขาถึงจะส่งเสียงคุณเพราะฉะนั้นก็ต้องแข่งกันช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เนี่ยพอเริ่มการแข่งขันเนี่ยก็บอกว่าไม่จำกัดจำนวนตั๊กแตนแล้วก็จำหน่ายที่แขวนตั๊กแตนนะครับในราคาห้าสิบบาทกฎกติกาก็คือในการแข่งขันง่ายๆเลยครับใช้ในการประชันเสียงสองยกยกละหกสิบวินาทีโดยจะมีคณะกรรมการนะครับจากทีมงานปูรากาซิงซึ่งก็เป็นผู้ที่เริ่มการแข่งขันตั๊กแตนเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการตัดสินแสดงว่าคณะกรรมการเนี่ยจะต้องเป็นคนที่หูเนี่ยดีมากๆเลยนะครับสามารถฟังเสียงตั๊กแตนแล้วก็สามารถที่จะตัดสินได้ว่าตัวไหนจะชนะนะครับ
ดีมากค่ะ
และไฮไลท์ของการแข่งขันครับต้องบอกว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นอย่างมากตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าหากว่างานนี้นะครับก็จะมีคาราวานตั๊กแตนเนี่ยมาร่วมงานถึง สองพัน ตัวเนี่ยไม่ใช่แค่ตั๊กแตน สองพัน ตัวแล้วคนที่มาร่วมการแข่งขันอีกนี่ก็ถือว่า เป็นการสร้างสีสันสร้างงานให้กับคนในพื้นถิ่นแล้วก็เราก็ไม่เคยเห็นด้วยนะเขาบอกว่าลุ้นรางวัลใหญ่นะคุณวรวรรณดูไม่ได้อะไร
ค่ะได้เลยคะ
ควายหนึ่งตัว
ควายเลย
อ่าเอาตั๊กแตนไปแลกควายนะไม่รู้เขามีการเลี้ยงเทคนิคกันอย่างไรในการจับตั๊กแตนเพื่อที่จะให้มันส่งเสียงร้อง
ค่ะ ค่ะ
ดังหรือยังไง
ก็อยากรู้ว่าแล้วจะทำยังไงให้เขาร้องเหมือนกันอ่ะ
อ่านะครับแน่นอนว่าตั๊กแตนร้องตอนกลางคืนแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ